สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน ผมกำลังพูดถึงกระบวนการที่เราเรียกว่าสุดยอดวิชาโค้ช วิชาการจูนจิต ซึ่งเกิดขึ้นจากการ สั่งสมประสบการณ์ ในชีวิตของผมกว่า หกสิบ ปี และแน่นอนมันคือการ แสวงหาทางจิตวิญญาณ ของมนุษย์คนหนึ่ง ที่กำลังค้นพบ คุณค่า และความหมายของชีวิต มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้ผมค้นพบศักยภาพลึกลับ ของจิตใต้สำนึก ที่เชื่อมกับ พลังอำนาจของจักรวาล อาจจะหมายถึงการค้นพบอานุภาพของ ชีวิต หรือสิ่งแรกที่เกิดขึ้น ในโลกและ สรรพสิ่ง มันหมายถึงการค้นพบอานุภาพของฮิกอานุภาพของฮิกโบซอนอานุภาพของพระเจ้านั่นเอง ก่อนที่จะกำเนิดดวงดาว บนท้องฟ้าก่อนที่จะ เกิดซูเปอร์โนวาหรือบิ๊กแบงที่เราเรียกว่าการก่อกำเนิด สุริยจักรวาลดาราจักร หรือว่า มิลกี้เวย์ มันหมายถึงอนันตจักรวาลที่มันเวิ้งว้างไม่มีขอบเขตหรือแทบจะกล่าวได้ว่า ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ในที่สุดเราก็ค้นพบความลึกลับของจักรวาลนั้น ด้วยการตื่นรู้ของชีวิตด้วยการตื่นรู้ของตัวเราเอง ความมีอยู่ของจักรวาล จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรารู้สึกกับ ชีวิต หรือแม้แต่ความรู้สึกที่เรากำลังรู้สึกในขณะนี้ และมันคือที่มาของสุดยอดวิชาของการ จูนจิตที่เรียกว่าวิชา วาร์ปโค้ชหรือสุดยอดวิชา โค้ชจูนจิตหนึ่งเดียวในโลกซึ่งเกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตของผมตลอดเวลา ในการ สั่งสมบทเรียนในการแสวงหาคุณค่าและความหมายของชีวิตอย่างสุดหัวใจ ในสุดยอดวิชานี้ ที่พวกเราจะได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า spiritual jumping หรือการจูนจิตที่เราเรียกว่าการวาร์ปเข้าไปสู่ ความเร็วของแสง ด้วยการ ทำงานของจิตเพื่อค้นพบกระบวนการอำนาจอันเร้นลับของ supernatural หรือว่าความเป็นสุดยอดมนุษย์ จิตเดินทางด้วยความเร็วมากกว่าความเร็วของแสงในขณะที่แสงเดินทางด้วยความเร็ว หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ไมล์ต่อวินาที แต่จิตของ มนุษย์ทุกคนหรือพลังงานจิตเดินทางด้วยความเร็วในระดับอนุภาคในระดับของ Super Energy ด้วยความเร็วมากกว่าความเร็วของแสงดังนั้นสุดยอดวิชาโค้ช คือการ ร้อยเรียงถักทอ และเจียระไนกระบวนการของชีวิตที่มันลึกซึ้งที่สุด ที่ผมเชื่อว่ามันคือจุดเริ่มต้น ของการค้นพบคำตอบค้นพบความจริง ที่เราโหยหามาชั่วชีวิต มันคือการ ระเบิดทางจิตวิญญาณ มันคือการค้นพบไบเบิล หรือคัมภีร์ลับในระดับของสุดยอดมนุษย์ และนี่คือการ ค้นพบหรือการสิ้นสุดลงของการแสวงหาในช่วงชีวิตของผม ผม พร้อมแล้วที่จะถ่ายทอดกระบวนการนี้ให้กับ พวกเราทุกคนได้จูนหรือว่าได้ channeling เชื่อมต่อกับจักรวาลโดยตรง เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุด เป็นกระบวนการของวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัม ซึ่งมันเริ่มต้นขึ้น เมื่อคุณได้ตระหนักรู้ในชีวิตอย่างแท้จริง ซึ่งเริ่มต้นจากการมีสติสัมปชัญญะ การวาร์ปที่เราเรียกว่า warp experience experience คือประสบการณ์ วาร์ปก็คือการ สั่นสะเทือนอานุภาพของจิตด้วยความเร็วมากกว่าความเร็วของแสง เมื่อจิตเกิดการสั่นสะเทือนอานุภาพในระดับของพลังงาน ในระดับของ Super Energy ในระดับของ Supreme Soul ในระดับของจิตวิญญาณสูงสุด เราก็จะสั่นสะเทือน being หรือว่าตัวรู้หรือสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังนั้น ในระดับของความตื่นตะลึงของชีวิต และนี่คือ Premium Special Coach ซึ่งเป็นหลักสูตรพิเศษที่จะถ่ายทอดให้กับนักเรียนในสุดยอดวิชาโค้ชทุกคน การ ค้นพบครั้งยิ่งใหญ่นี้ เริ่มต้นเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อนเมื่อมนุษย์คนหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าชายในสักยวงศ์ที่ถูกเรียกขานจาก มวลมนุษยชาติว่าพระพุทธเจ้าได้ค้นพบความจริงที่ว่ามนุษย์เป็นอมตะ จิตวิญญาณ คือธาตุรู้ที่เรียกว่าวิมุตติจิต หรือวิมุตติญาณทัศนะที่ไม่เคยตาย เราไม่มีวันตาย เราไม่เคยตาย และเราไม่มีที่ สิ้นสุด เพราะเราคืออานุภาพของชีวิต ที่ ดำรงอยู่ใน จักรวาล เป็น ธาตุรู้เป็น immortal จิตวิญญาณไม่เคยตาย spiritual never die ไง และมันคือที่มาของหลักสูตรสุดยอดวิชาโค้ช ซึ่งมันเป็นความปรารถนาและความตั้งใจจริงที่ผมอยากจะใช้ช่วงเวลาสำคัญในชีวิตของผมได้บันทึกและถ่ายทอดกระบวนการนี้ ให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนให้กับมวลมิตรหรือคนที่ผมรัก หรือเพื่อนมนุษย์ทุกคนที่ได้มีโอกาสได้มาชม คลิปนี้ ไม่ว่าผมจะมีชีวิตอยู่หรือจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม หลังจากที่ท่านได้ชมคลิปนี้แล้ว ท่านก็จะรู้สึกว่าเราต่าง มีกันและกัน และแน่นอนกาลเวลาที่ไม่มีที่สิ้นสุด ถึงแม้ ผมจะจากโลกนี้ไปหรือสิ้นสลายความเป็นชีวิตความเป็นมนุษย์ไปแล้ว แต่จิตวิญญาณและธาตุรู้ที่เป็นอมตะ จะดำรงอยู่ ชั่วนิรันดร์ เมื่อเราไม่เคยตายและเราไม่มีวันตาย เราจะหลุดพ้นจากวงจรจากอิมแพนจากสังสารวัฏนี้ จาก ความเชื่อจากสิ่งที่เราเคยงมงายใน โฮโลแกรมในเมทริกซ์เราจะไม่เปลืองเนื้อเปลืองตัวในการเวียนว่ายตายเกิด เราจะเป็นอิสระ จากการดิ้นรนในภพชาติต่างๆ เราจะไม่ติดกับอยู่กับความคิดอยู่กับความ ความไม่รู้ แล้วเราจะออกจากวงจรที่เรียกว่าสัมสาราหรือสังสารวัฏนั่นเอง และแน่นอนกระบวนการของการวาบโค้ชของการจูนจิตในสุดยอดวิชาโค้ชที่พวกเราจะนำความรู้นี้ ไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ มันกลายเป็นภารกิจสำคัญที่สุดของคุณและผม ภารกิจที่มันมาพร้อมกับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ awareness awakening wake up มันเป็นการจุดเปลวเพลิงแห่งจิตวิญญาณให้มันลุกโชติช่วงขึ้น ให้มันลุกโชนขึ้น ใช่ไหมล่ะ เป็นประสบการณ์ที่สำคัญที่สุดของจิตวิญญาณ ที่กำลังเรียนรู้ประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ เช่นเดียวกับผม ผมเชื่อเช่นนั้น และผมก็รู้สึกว่า พวกเราทุกคนก็คงรู้สึกเช่นเดียวกับผม ดังนั้นในกระบวนการที่แสนมหัศจรรย์นี้ที่เราเรียกว่าสุดยอดวิชาโค้ช ในระดับที่จะถ่ายทอด กระบวนการพิเศษนี้ที่เรียกว่า spiritual Coach หรือว่า spiritual jumping หรือว่า โปรแกรมพิเศษ ที่จะปรับคลื่นสมองของเราให้เข้าสู่ Gamma Wave ที่มีความถี่ประมาณ สี่สิบ เฮิรตซ์ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง เฮิรตซ์ซึ่งเป็นงานค้นคว้าวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ นัก จิตวิญญาณและผู้นำระดับโลกอย่างดรโจดิสเพนซา นโปเลียนฮิล หรือแม้แต่ดรโจเซฟมูฟี่ รวมทั้งแอนโทนีโรบินและผู้ที่ค้นคว้าทางด้านจิตวิญญาณ ในระดับ จักรวาลในระดับของ The Universe อย่างโอปราห์วินฟรี มหาตมะคานธี อับราฮัมลินคอล์น อย่างมาร์คซักเกอร์เบิร์กที่กำลัง ใช้สิ่งที่เขาเชื่อสร้างเครือข่ายของ ชีวิต ที่ทำให้เกิด Facebook และก็ เครือข่ายของการสื่อสารกันทั้งโลก หรือการเดินทางไปตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในดาวอังคารที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกคน ผมอาจจะมีชีวิตไม่ทันที่จะเห็น อารยธรรมของมนุษย์ ที่เดินทางไปตั้งถิ่นฐาน บนดาวดวงอื่นที่ไกลจากโลกใบนี้ แต่ผมก็หวังว่า ความปรารถนาของผมจะไม่มีวันสูญสลายไป กับลมหายใจของผมที่สิ้นสุดลง มันคือการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ ที่อีลอน มัสก์กำลัง ร่วมกับองค์การอวกาศนาซา เริ่มโครงการที่จะนำพา มนุษย์เดินทางไปสร้างอาณานิคมใหม่ในดาวดวงอื่น แต่สิ่งที่เราจะวาร์ปกันในวันนี้คือการวาร์ปเข้าไปสู่ชีวิตที่เหนือกว่า ใน Fifth Dimension ในมิติที่ห้า ซึ่งเริ่มต้นที่นี่ วินาทีนี้เริ่มต้นเดี๋ยวนี้ ซึ่งคุณและผมคือ คือ pioneer คือผู้บุกเบิกอารยธรรมของมนุษย์ ที่ผมเชื่อว่า มันคือจุดเริ่มต้นของการ ก้าวกระโดดทางจิตวิญญาณของโลก ของมนุษยชาติ ในวิธีการจูนจิตหรือวิธีการวาร์ปเป็นฟิสิกส์ควอนตัมก็คือเราเดินทางผ่าน ความเร็วของจิตที่มีความเร็วมากกว่าความเร็วของแสงที่กระตุ้นการทำงานในระดับของยีน ดี เอ็น เอ โครโมโซม หรือในระดับของอนุภาคของควาร์ก หรือสตริงที่มันอยู่ในเลือดเนื้อ ในอะตอมในดวงวิญญาณของคุณที่ประกอบด้วยเซลล์กว่า เจ็ดสิบห้า ล้านล้านเซลล์กระตุ้นการทำงานของสมองผ่าน pineal gland ต่อมพิทูอิตาลีที่อยู่กลางหน้าผากกระตุ้นการทำงานของ neocortex กระตุ้นการทำงานของ สมองที่ประกอบด้วยเซลล์กว่า เก้าสิบหก ล้านเซลล์ และกระตุ้นคลื่นไฟฟ้าและ neuron ที่ผ่านการเชื่อมต่อในปฏิกิริยาทางสมองที่ทำให้เกิดสารโดพามีนสารเอนโดฟิน สารเซโรโทนินสาร ดี เอ็ม ที ทำให้เกิดความรู้สึกของชีวิตที่มันอยู่เหนือมากกว่า ความรับรู้ในระดับของโลกวัตถุ หรือการตื่นรู้ที่เหนือกว่า ความจริงในโลกสสาร ในโลกเนื้อหนัง หรือในโลกทางกายภาพแต่มันคือความรู้แจ้งหรือความรู้จริงที่เราเรียกว่าการตรัสรู้หรือว่า enlightenment คือการตื่นรู้อย่างแท้จริงในระดับของ supernatural ในระดับของสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ดังนั้นโปรแกรมพิเศษที่ ผมจะถ่ายทอด เชื่อมโยงกับจักรวาลโดยตรงเนี่ย น่าจะเป็น จุดเริ่มต้น ของการเชื่อมต่อชีวิตที่งดงามที่สุดบนโลกใบนี้ เราใช้เวลากว่า สามถึงสี่ ล้านปี จาก สิ่งมีชีวิตสปีชีส์ของลิงหรือมนุษย์วานรที่มี evolution หรือวิวัฒนาการ ในระยะเวลาเพียงไม่กี่ล้านปี ก้าวกระโดดมาเป็นผู้นำอารยธรรมในดาวเคราะห์ดวงนี้ และเป็นสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์เดียวในหลายล้านเผ่าพันธุ์ ที่ไม่สูญสลายและ และสูญเผ่าพันธุ์ลงเหมือนไดโนเสาร์หรือสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่น แต่การวาร์ปหรือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นการสั่นสะเทือนอานุภาพของชีวิต ที่ทำให้เราค้นพบพระเจ้าในตัวของเราเองพระเจ้าที่มันกำลังพลิ้วไหว พระเจ้าที่มันกำลัง ที่มันกำลังวูบวาบซาบซ่านอยู่ในดวงวิญญาณของผมพระเจ้าที่มันกำลังสถิต และกำลังเปล่งประกายของรัศมีแห่งชีวิตผ่านแสงออร่าผ่านสเปกตรัมแสง ผ่านจิตวิญญาณสำนึกรู้ในระดับของชีวิตที่คุณกำลังรู้สึกเช่นเดียวกับผม ที่คุณกำลังรู้สึกเช่นเดียวกับผมใช่หรือไม่ ถ้าผมรู้สึกได้ ถ้าผมรู้สึกได้คุณก็จะรู้สึกได้ ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอีก อีกสิบปีข้างหน้าอีกร้อยปีข้างหน้าหรือแม้แต่อีกหลายร้อยปีและพันปีข้างหน้าหรือเวลาที่ไม่มีที่สุดใน Infinity Time ที่เริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้เริ่มต้นตั้งแต่การตื่นรู้อย่างแท้จริงตั้งแต่ลมหายใจนี้ จะเป็นการ confirm อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ จะเป็นการ confirm จิตวิญญาณของคุณทุกคน ว่าคุณไม่เคยตายและคุณไม่มีวันตายเราต่างเป็นอมตะและดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ ในจักรวาลและใน อสังขตธรรมแห่งนี้มันดำรงอยู่ในความมหัศจรรย์ในความเป็น The Miracle ในความเป็น Ultimate หรือในความเป็นพรีเมียมของจิตวิญญาณที่กำลังจูนตัวเองสู่ความเป็น สุดยอดมนุษย์ในตัวเอง และมันคือความปรารถนาแรงกล้า สุดท้าย ที่ดำรงอยู่ในชีวิตและลมหายใจของผม ที่ผมได้เรียนรู้ถึงสัจธรรมของชีวิต จาก มหาศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ของโลกที่ได้ค้นพบความอมตะนิรันดร์เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อนคือ การค้นพบสัจธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การค้นพบ อาณาจักรเร้นลับของการตื่นรู้ของพระเจ้า ที่พระเยซูคริสต์ได้ค้นพบความรักอันเป็นอมตะ การค้นพบสวงสวรรค์ หรือพาราไดซ์ที่พระคัมภีร์ ได้กล่าวถึงความจริงสูงสุด ที่มนุษย์ กำลังเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้เป็นเจ้าใน คัมภีร์โบราณที่มีอายุหลายพันปี ในยุค อารยันที่มีวิวัฒนาการความเจริญรุ่งเรืองในลุ่มแม่น้ำสินธุ ที่ก่อกำเนิดคัมภีร์อุปนิษัท แล้วก็ก่อกำเนิดตำนานอัน เลื่องชื่อลือลั่นไปทั่วทั้งโลกธาตุนั่นคือพระควคีตา พระกฤษณะหรือพระเจ้าอวตารมาเป็นสารถีให้กับอรชุนเพื่อทำสงครามกับ กลุ่มพี่น้องตัวเองที่เรียกว่ากลุ่มกษัตริย์เการพในทุ่งคุรุเกษตรมหากาพย์เลื่องชื่อของ พระควคีตาซึ่งถูกรจนาโดยมหาฤาษีผู้ยิ่งใหญ่เมื่อหลายพันปีก่อน วันนี้เรากำลังค้นพบศาสตร์ลับของจักรวาล เรากำลังค้นพบความเป็นอมตะของชีวิตที่ไม่มีวันสูญสลายดับสูญไปกับลมหายใจของเรา ผมเพียงแค่รู้สึกถึงการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง และค้นพบว่าไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานแสนนานแค่ไหน ไม่ว่าผมจะมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้หรือไม่ก็ตาม มันไม่สำคัญเท่า ความจริงไม่เคยตายความเป็นอมตะนิรันดร์และชีวิตไม่เคยดับสูญ วิญญาณและจิตสำนึกรู้สูงสุดในระดับของ Supernatural หรือวิมุตติญาณทัศนะ ที่พระพุทธเจ้าได้ค้นพบเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อนคือความจริงที่ทำให้มนุษย์หลุดพ้นไปจากเปลือกและกระพี้เพื่อเข้าถึงแก่นแท้ในระดับของ วิมุตติคือหลุดพ้นจากโลกธาตุหลุดพ้นจากสังคตธรรม และแน่นอน Supernatural มนุษย์พันธุ์ใหม่คือการค้นพบกฎแห่งแรงดึงดูดในโลกยุคใหม่ที่รอนดาเบิร์นบอกว่ามันคือ The Secret ความลับที่อริสโตเติลอาร์คิมิดิส ความลับที่กาลิเลโอค้นพบว่าโลกกลมเมื่อหลายร้อยปีก่อน ความลับที่เซอร์ไอแซคนิวตันค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลก ความลับที่สตีฟจ็อบส์ค้นพบชีวิตที่มันสื่อสารกันได้ทั่วทั้งโลก จากมนุษย์ทั้งมวลผ่านโทรศัพท์มือถือจาก Apple ลูก Apple ลูกสุดท้ายที่สตีฟ จ็อบส์ค้นพบ เริ่มต้นจาก Apple ลูกแรกที่อาดัมและอีฟได้ลิ้มรสชาติของ Apple ที่สวนอีเดนสวรรค์ของพระผู้เป็นเจ้า ของ พระเมสสิอา ของพระยะโฮวา สัจธรรมที่โมเสสได้ค้นพบความรู้แจ้งของชีวิตจากพระเจ้าที่ต้นมะกอกกานีที่ ภูเขาไซนาย ทางตอนใต้ของอียิปต์ซึ่งผมเดินทางไปเชื่อมกระแสจิตและ ทำสมาธิที่นั่นเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ความจริงที่ทำให้เราค้นพบ อานุภาพของแหล่งกำเนิด ที่ทำให้เรารู้ว่าพลังงานนี้คือจุดเริ่มต้นของการสรรสร้าง ความมหัศจรรย์ของชีวิตและโลก และดำรงอยู่อย่างไม่สิ้นสุดหรือเป็น Infinity Time ในจักรวาล เราเป็นสิ่งนั้นและสิ่งนั้นก็เป็นเรา ดังนั้นการถ่ายทอดสุดยอดวิชาโค้ช หรือ Inner Code Spiritual Code ซึ่งอาจจะหมายถึงการค้นพบ Supernatural Code ในตัวคุณ มันกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว ขอให้คุณเปิดหัวใจของคุณ Open your heart Open your mind เปิดจิตวิญญาณ เปิด Super Consciousness ของคุณ จิตเหนือสำนึกของคุณ แล้วคุณก็จะ ดื่มด่ำกับประสบการณ์ที่สุดยอดนี้ ลิ้มรสประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ ที่ไม่ว่าโลกจะดีหรือร้าย ไม่ว่าเราจะเผชิญกับบททดสอบอย่างแสนสาหัสขนาดไหนบนโลกใบนี้ เราก็จะยิ้มสู้ เราก็จะยืนหยัด เราก็จะเปล่งประกายแสงแห่งความรัก เราจะส่งสว่างหัวใจของเรา ให้สว่างไสวทั่วโลกและจักรวาลผ่านจิตใต้สำนึกของเราผ่านวิญญาณที่ไม่เคย ดับสูญของเรา มันคือความรู้สึก ที่ผมกำลังรู้สึกในลมหายใจนี้ มันคือความรู้สึกที่ผมเชื่อว่าคุณทุกคนก็คงจะรู้สึกได้เช่นเดียวกับผม เรากำลังตีตั๋วรถไฟกระบวนสุดท้ายหรือเที่ยวบินสุดท้ายเพื่อเดินทางกลับสู่บ้านกลับสู่ที่เรามา Welcome Home เรากำลังเดินทางกลับสู่กลุ่มดาวไกลแสนไกลโพ้นหลายปีแสงที่เราเดินทางผ่านกาลเวลาจากการเดินทางของอภัสราพรหมจากการเดินทางของแอกมาของความเป็นแสงสว่างของความเป็นธาตุรู้ของ Astral Body ของจิตสำนึกสูงสุดในระดับของ Supreme Soul ผ่านกลุ่มดาว โอไรออนกลุ่มดาว ถึงร่ากลุ่มดาวที่มันไกลจากกาแล็กซี่มิลกี้เวย์ และมันถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วที่เราจะตื่นรู้ในระดับของ Supernatural มันคือสุดยอดกระบวนการของการวาบโค้ชของการจูนจิต ที่ผมกำลังตื่นเต้นตื่นตะลึงกับชีวิตอย่างแท้จริงและผมเชื่อว่าคุณก็จะรู้สึกเช่นเดียวกับผมมันไม่ใช่ความบังเอิญอย่างแน่นอน ที่เรามา พบกันในเวลานี้ในวินาทีนี้ไม่ว่าคุณจะได้ดูคลิปนี้ย้อนหลังไปอีกกี่สิบปีข้างหน้าอีกกี่ร้อยปีข้างหน้าอีกกี่พันปีข้างหน้าถ้าหากว่ามันยังเป็นการเชื่อมต่อของพวกเราจักรวาล ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นบังเอิญความบังเอิญไม่เคยมีจริง จักรวาลดำรงอยู่ในระดับของ synchronize ในระดับของการเชื่อมต่อพิเศษซึ่งคุณจะรู้สึกและสัมผัสมันได้ ด้วยตัวของมันเองและนี่คือ การเชื่อมต่อพิเศษที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในระดับของ Supernatural ในระดับของสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่ผม ขออุทิศชีวิต ขอประวรณาตัวเองอย่างแรงกล้า ที่จะ channeling เชื่อมต่อกับพวกเราโดยตรงหวังว่าพวกเราจะได้รับประสบการณ์สุดยอดนี้ด้วยการ up level ด้วยการ reboot ด้วยการเปลี่ยนคลื่นสมองของตัวเองจาก beta wave ที่มีความถี่ที่มันวุ่นวายสับสนไปสู่ alpha wave ไปสู่ theta wave จนพลิกขั้วไปสู่การตื่นรู้สุดขีดที่เรียกว่า gamma wave จากงานวิจัยของดรโจดิสเพนซาจากการค้นคว้าของนักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัมทั่วโลก และค้นพบความจริงว่าสเปิร์มของพ่อ ที่แข็งแรงที่สุดจากสเปิร์มห้าร้อยล้านตัวที่เหลือเพียงสามร้อยล้านตัวและเหลือสเปิร์มเพียงตัวเดียวที่เจาะเข้ารังไข่แม่ ไม่ใช่สเปิร์มของพ่อที่แข็งแรงที่สุดแต่ความรู้ทางฟิสิกส์ควอนตัมวิทยาศาสตร์โลกใหม่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบความจริงว่า รังไข่ของแม่เป็นผู้เลือกสเปิร์ม ของพ่อไม่ใช่ตัวสเปิร์มของพ่อที่แข็งแรงที่สุดแต่เป็นสเปิร์มที่แม่หรือรังไข่ของแม่เลือกว่ามันคือตัวที่แม่รู้สึกรัก และรู้สึก กับสเปิร์มตัวนั้นว่าเขาคู่ควรที่จะมาเกิดเป็นลูกของ ของแม่ของ ของรังไข่และนี่คือความจริงที่ทำให้เรารู้ว่าจักรวาลไม่ได้เกิดขึ้นบังเอิญความบังเอิญไม่มีจริงคือเหตุผลที่ทำให้คุณและผมมาพบกันและมันคือความจริงที่ว่าถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่คุณจะตื่นรู้ที่คุณจะ up level ที่คุณจะอัพโหลดชีวิตของคุณไปสู่ Supernatural ไปสู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริงอย่าเพิ่งเชื่อผม จนกว่าคุณจะได้รับประสบการณ์นี้ ด้วยตัวคุณเอง